สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาอัปเดตให้ดูตำลึงที่ตัดไปนะคะ ก็ตัดไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งลงคลิปไปได้สามวัน เนี่ยค่ะ เห็นไหมเขามียอดใหม่ออกมาแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมยอดเขานี่ อันนี้ก็กำลังจะออกค่ะ เนี่ยออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ หลังที่ตัดไป เห็นไหมเราจะได้ตำลึงต้นใหม่แล้วค่ะ หน้าร้อนนี้ก็จะได้ตำลึงที่สวยไปทานแล้วค่ะ แล้วก็นี่ค่ะจะมาให้ดูอีกหนึ่งกระถางค่ะใบชะพลูตัวนี้ก็สามปีจะสี่ปีแล้วค่ะ ตอนแรกเขาก็ใบดกมากเลยนะคะ เพราะว่าอยู่นอกบ้านหน้าร้อน อากาศก็ดีแต่พอเอามาไว้ในบ้านเขาคงอากาศคงไม่ดีสำหรับเขาอะค่ะ เพราะใบเขาเริ่มร่วง นี่ค่ะ แต่เขามีหลายมีเถาเขาออกมาเยอะนะคะ เนี่ยปลูกไปขยายไปหนึ่งเถาแล้วก็มานี่อะค่ะ เนี่ย แล้วก็นี่อีกสอง นี่อีกหนึ่ง แล้วเราก็เอาเถาเขาเนี่ยค่ะ มาขยายพันธุ์ โดยเอาเถาเขาฝังลงไปในดินเนี่ยค่ะ เอาดินถมเถาเขาเอาไว้ตรงที่มีตา เพื่อเขาจะได้มีรากแล้วออกต้นใหม่ออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ แต่เรายังไม่ได้ตัดออกจากต้นแม่เขานะคะ เนี่ยค่ะ เรารอให้เขาติดก่อน แข็งแรงก่อนแล้วเราจะมาตัดออกค่ะ โอเคค่ะ ตามใจเรา Channel คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตาม กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ตามใจเรา Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ